สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็คือวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทุกคนทำทัวร์แคนนะครับ คือว่าหลายคนนะครับที่สร้างแคนเองนะครับ แล้วเอ่อไม่มีคนช่วยแบบทำทัวร์ลูกแคนไม่มีนะครับ ผมไม่มีใครช่วยทำทัวร์ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับลูกแคนผมไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้านะครับคุณผู้ชมก็คือผมยังไม่รับนะครับ คือก็นั่นแหละไม่พูดดีกว่า ก็นั่นแหละครับ ก็คือผมยังไม่รับนะครับ แล้วผมต้องอยากได้ปรับสร้างห้องทุกอาทิตย์นะครับผมก็คือผมต้อง ก็ต้องต้องทำคนเดียวอะครับ คือแม่งเหนื่อยอะคุณผู้ชม คือทำคนเดียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำตัวแคนนะครับ แบบ แบบยังไงวะ คือเราทำคนเดียวก็ได้นะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ถึงครึ่งชั่วโมง คือเราไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ก็ถ้าใครมีโทรศัพท์สองเครื่องนี่ดีเลยนะครับทำเร็วมากนะครับคุณผู้ชม นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าเกมไปก่อนนะครับ ผมแล้วผมจะสอนนะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนไปโหลดโปรแกรมนี้นะครับ Clicker Clicker อัตโนมัตินะครับ ผมพิมพ์เข้าไปในไอ้ Play Store ธรรมดาปกติเลยนะครับ ผมพิมพ์ว่า Clicker นี่ครับผมมันจะขึ้นมาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่แบบคนค่อนข้างใช้เยอะนะครับว่าผมก็จะบอกสำหรับคนที่ไม่เคยทำนะครับ ผมส่วนใครที่เคยทำแล้วนะครับ ก็ดูไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ผมนะ ก็เนี่ยครับโหลดกดโหลดนะครับแต่ผมโหลดแล้วนะครับ ผมก็จะไม่โหลดโอเคเข้าเกมเลย ก็คือมันจะกดอัตโนมัติอะคุณผู้ชมดังนั้นเราเปิดพอเรากดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้เรากดเริ่มอะไรวะโหมดหลายเป้าหมายนะครับ ผมกดเริ่มไปมันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะคุณผู้ชมปึ๊บถ้าเรากดไปนะครับ คือโฆษณามันจะขึ้นนะข้อเสียของแอปนี้นะครับ คือมันจะมีโฆษณานะครับ ให้เรากดมาตรงหน้าเกมเลยมันจะหายนะครับข้อเสียของแอปนี้ก็คือมันมีโฆษณาเวลาแชทเด้งโปรแกรมจะเลิกทำงานนะครับ ให้ผู้ชมให้ให้คนดูนะครับ ดูตลอดนะครับผมก็คือนานๆทีมาดูครับเผื่อแบบแชทมันเด้งมาเงี้ยโปรแกรมมันจะเลิกทำงานนะครับผมก็ผมก็จะบอกเลยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมบันทึกไว้อยู่นะผมก็จำไม่ได้ผมผมกว่าจะตั้งค่าได้ก็ค่อนข้างนานนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมเป็นคอมนะครับโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับ คอมก็ใช้ได้มันมีเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมจำลองมือถืออยู่แล้วนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดเลือกประมาณนี้นะครับผมกดสีพีสี่ลองโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ส่วนไอ้นี้นะครับ กดกดคลิกไปกดกดไปธรรมดาคุณผู้ชมกดกดเข้าไปในเลขอันนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์มือนะครับ ก็คือไม่ต้องปรับส่วนอันนี้นะครับ มันจะปรับได้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่ว่าเราปรับเปลี่ยนตรงเนี้ยนะครับ เปลี่ยนเป็นเอ่อเปลี่ยนตอนแรกมันจะเป็นเนี่ยมิลลิวินาทีนะครับ ผมก็คือปรับมาเป็นวินาทีนะครับปรับเป็นสองวินาทีนะครับผมคุณผู้ชมก็คือปรับสองวินาทีโอเคบันทึกก็ปกตินะครับ ปิดปิดไปแล้วก็ส่วนทางด้านหลังนี้ก็ครับ ก็ปรับเป็นหนึ่งวินาทีนะครับ ผม ก็ดูตามผมเลยนะครับทันอยู่แล้วเออแม่งคงไม่ได้โง่กันหรอกนะเออก็ประมาณนี้นะครับผมปรับประมาณนี้แล้วก็เราก็เปิดใช้งานนะครับคุณผู้ชมคอยดูนะครับ คือถ้าเป็นโทรศัพท์อะถ้าเป็นโทรศัพท์คุณดูตัวเนี้ยมันจะกดเข้ามานี่ได้แต่ว่าถ้าเป็นคอมอะบางทีมันจะผิดไงคุณผู้ชมก็คือมันชอบไปกดตรงการตั้งค่าแล้วแม่งก็ชอบทำไม่ได้เพราะปกติผมจะทำในโทรศัพท์อยู่แล้วไงคุณผู้ชมแค่นั้นแหละปกติผมก็จะทำในโทรศัพท์ไงมันเลยแบบ ทำได้นะครับผมก็จะทำในโทรศัพท์แล้วผมก็จะนั่งเล่นเกมในคอมนะครับคือคือประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงมันก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมันจะออกอัตโนมัตินะ ผู้ชมคอยดู นี่นะครับ โอเคออกแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนะครับหรือว่าใครทำไม่ได้อยู่ยังไงนะครับผมจะมาสอนใหม่นะครับหรือว่าผมสอนไม่ละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะสอนใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ